เป็นไงบ้างคะได้โชว์ด้วย
ก็ดีครับผมว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ คนส่วนมากแล้วกันรอคอยนะช่วงเวลาคริสต์มาสช่วงเวลาปีใหม่อะไรเงี้ยอากาศก็ดีบรรยากาศก็ดีแล้วเหมือนว่าผมว่าทุกอย่างมันมีความ festive อย่างปีนี้ทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาก็เหมือนยกดิสนีย์แลนด์ไว้ที่นี่เลยธีมอะไรต่างๆแบบร้านเลินอาหารอะไรต่างๆก็รู้สึกว่ามันเป็นธีมที่
อ่าใช่
ผมว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ชอบแล้วก็รักด้วยกันแล้วก็ยิ่งปีนี้เขามีลานหิมะที่เหมือนว่าให้มาเล่นมาอะไรกันได้ด้วยก็รู้สึกว่า festive มากดู happy มาก
แล้วเราก็ได้โชว์ในงานนี้ด้วยเนาะเป็นไงบ้าง
ก็ดีดีครับดีผมว่ามันเป็นการมีโอกาสได้มาร่วมกันเริ่มช่วงที่ festive ที่สุดของปีก็
อ่าฮะ
ดีใจได้มาเจอกับ อ่าแฟนเจอกับคนในมากมายก็รู้สึกว่าทุกคนก็มีแต่อ่ารอยยิ้ม
ยิ่งใหญ่ไหมคะปุ๊เอ่ยไฟเอ่ยวันนี้
ยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากมีพลุด้วยเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีพลุด้วยครับพอจุดแล้วก็สะดุ้งเลย
ตกใจนะ
ตกใจตกใจครับ
อ่าฮะ
ครับ
แต่บรรยากาศความอบอุ่นความแบบเออต้อนรับปีใหม่อะไรเงี้ยที่ว่ามันเริ่มมาแล้วเนาะมันเป็นไงบ้างมัน
ครับ
fulfill ขนาดไหน
ก็ผมว่าช่วงปีใหม่มันเป็นช่วงที่ อ่าใกล้จะหยุดยาวเนาะมีเวลาเราก็เหมือนตั้งตารอที่จะได้ข้ามสู่ปีเก่าไปสู่ปีใหม่เจอกับสิ่งดีๆได้ไปใช้เวลากับครอบครัวบางคนก็ได้ไปเที่ยวได้เลยผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่ ที่ทุกคนรอคอยผมก็รอคอยแล้วก็ ช่วงที่เดี๋ยวก็ปีใหม่ก็จะได้กลับมาที่นี่อีกก็ happy ดูปีใหม่
ว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยเนาะทั้งไทยและต่างชาติเป็นจุดแลนด์มาร์คเลย
ครับผม
ตรงนี้ยังไงบ้างคะเรา
ก็ดีนะดีผมว่าผมว่าพอมันมีมีแลนด์มาร์คหรือว่ามีแบบ จุดที่มัน มีมีมี มีอีเวนต์อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยอย่างเซ็นทรัลเวิลด์เขาก็พยายามจะหาอะไรใหม่อะไรที่มันตื่นเต้นมาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแล้ว มีโอกาสได้นักท่องเที่ยวมาก็จะได้มามาสนุกมากินอาหารอร่อยอร่อยมาแบบซื้อของมาอะไรด้วยครับก็
อ่าฮะ อยากให้ฝากเชิญชวน เอามาถ่ายรูปมาอะไรอย่างงี้
ครับผมก็คริสต์มาสนี้ปีใหม่นี้นะครับตอนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับต้นคริสต์มาสเปิดเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้เปิดอย่างเดียวเพราะว่าเขาพาแก๊งดิสนีย์มาเปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะครับใครที่มีเวลาว่างก็อย่าลืมมากินข้าวมาช้อปปิ้งมาเดินเล่นเดินเที่ยวมาผมว่าแค่มาเดินเล่นอยู่ในบรรยากาศนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ happy มากก็ใครว่างก็อย่าลืมมานะครับ
แต่คริสต์มาสก็มีของขวัญให้แฟนๆแล้วนะเพลงอัลบั้มใช่ไหมคะ
ไอ้คืนนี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 ้
อ่าเห็นมาล่าเห็นมาล่าเห็นมาล่ายังไงฮะ
ครับก็อ่า เที่ยงคืนวันนี้ก็ผม ปล่อยอัลบั้มเต็มนะครับซึ่งก็จะมีอีกสองเพลงใหม่ที่ ที่จะ premiere คืนนี้ด้วยก็เป็นเหมือนของขวัญปีใหม่ให้กับทุกคนเลยกันก็เป็นเพลงที่ผมรักมากๆแล้วก็เป็นเพลงที่ที่ ที่มีความหมายกับผมมากทั้งสองเพลงโดยเฉพาะเพลงสุดท้ายนะครับยังไงก็คืนนี้ก็ ใครว่างก็ฟังเพลงได้ครับ
พอจะแย้มความพิเศษได้ไหมคะ
เพลงอะไร
ชื่อเพลงว่าใครจะรู้นะครับแล้วก็ Grow with the Flow นะครับ
ครับ อ่า ว่าอัลบั้มนี้มันเป็นความโดดเด่นของแต่ละด้านเลยอย่างเงี้ย
ก็ผมว่ามันเป็นตัวตนในในในช่วงระยะเวลา ปีสองปีที่ผ่านมานะเพราะจริงๆอัลบั้มนี้มันก็มันก็ เหมือนกินเวลาช่วงหนึ่งของผมไปเลยแล้วก็ผมว่ามันมีความหลากหลายมากๆเหมือนกันมันมีตั้งแต่เริ่มจากเพลงแรกของอัลบั้มนี้มันตั้งแต่ Daily Magic เองเนี่ยมันมีโอกาสได้ผมมีโอกาสได้ได้ลองได้ explore ได้ พาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นจุดนี้ได้ลองทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้กับตัวเองด้วยมันเป็นการเหมือนจด memory ความรู้สึกของเราในแต่ละช่วงเวลาด้วยอัลบั้มนี้ก็รู้สึกว่า ฉูดฉาดมากเพราะว่ามันมีตั้งแต่เพลงที่มันแบบโอ้โห
หลายๆอย่าง
ซนสุดๆกลับมาเป็นเพลงแบบที่เล่นมาเป็นเพลงเศร้ามาเป็นเพลงที่ที่หมายถึงว่า emotional มากเลยก็ค่อนข้างเป็น combination ที่ ที่มันสำหรับผมผมว่ามันจริงใจกับตัวเองดีในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อ่าฮะ เราตีกรอบความคิดยังไงเพราะแน่นอนเราน่าจะมีหลายๆอย่างที่เราอยากจะอัดเข้าไปอยู่ในอัลบั้มนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็ไม่ได้ตีกรอบขนาดนั้นจริงๆแล้วผมว่าอัลบั้มนี้มันเป็นการ key ของอัลบั้มนี้มันคือการ explore ผมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ ที่บอกทำเลยหลายอย่างแล้วก็รู้สึกอะไรก็ทำคิดอะไรก็ทำพอได้เรียนรู้อะไรในช่วงเวลานั้นอยากจะจดมันเป็นไดอารี่หรืออยากจะลองอะไรทำมันแบบไหนผมก็ทำอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นอัลบั้มที่มองย้อนไปแล้วก็สนุกมากเพราะว่าได้ทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ
พอมันสำเร็จแล้วมันมันรู้สึก ตื้นตันในความรู้สึกที่เราได้ลงไปในนั้นขนาดไหนอะ
ก็ตื้นตันนะตื้นตันเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนอัลบั้มเนี้ยมันมันทำมันมี rough plan ประมาณหนึ่งแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วการทำอ่ะมันยังเป็น แนวการทำแบบซิงเกิลแบบเพลงต่อเพลงต่อเพลงต่อเพลงคิดอะไรอยากจะทำอะไรรู้สึกอะไรก็ทำไปทำไปแต่หมายถึงว่าในในช่วงนี้ที่มันเป็นช่วงที่โอเคเราจะขมวดอัลบั้มนี้แล้วพอเรามองย้อนกลับไป wrap up ความรู้สึกแล้วก็หาจุดร่วมของมันผมก็รู้สึกว่ามัน ก็ มีผลต่อจิตใจเหมือนกันรู้สึกว่ามันแบบมันเออก็ผ่านอะไรมาหลายอย่าง
เข้าใจเนาะ อ่าฮะแต่ใน X เองก็แฟนๆก็ระบายความรู้สึกเราเยอะพอได้อ่านใช่ไหมคะ
ครับ
ในหลายๆด้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอ่านบ้างมีอ่านบ้างมีอ่านบ้าง
เขาก็ภูมิใจใน ความเป็นบิวกิ้นของเราที่ออกเพลงมาขนาด
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
เราไงบ้างฮะเราได้อยากจะ feedback ถึงแฟนๆยังไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจที่แฟนๆชอบนะครับเพราะจริงๆแล้วผมว่า เอ่ออย่างที่บอกว่าโดยเฉพาะสองเพลงสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันเป็นเพลงที่ ที่มีความหมายกับผมมาก เป็นเพลงที่ที่ที่เล่าความรู้สึกของผมในช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเพลงที่
เพราะอะไร
ที่ผมรู้สึกว่ามัน ผมมีโอกาสได้ร่วมแต่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ร่วมเขียนเนื้อด้วยแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่มันที่มันกลั่นออกมาจาก จากความรู้สึกจริงๆเป็นเรื่องเป็นประเด็นหรือเป็นเรื่องเป็นความรู้สึกที่เราจะเล่าในวิธีการที่เราจะเล่าจริงๆการที่ produce เองที่เขียนเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็น อ่า moment ของการ occasion ของการปิดอัลบั้มด้วยใกล้กับช่วงสิ้นปีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงที่อย่างที่บอกว่ามันมี back story มีอะไรต่างๆเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเพลง ที่ผม ส่วนหนึ่งคือผมเขียนขึ้นมาเพื่อปลอบใจตัวเอง
อ่ะ
แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเพลงนี้มันก็น่าจะเป็นเพลงที่ สามารถปลอบใจคนคนฟังแฟนๆหลายๆคนได้เหมือนกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเพลงมันมันมีความพิเศษของมันอยู่อะไรเงี้ยคือมันเป็นมันเป็นอะไรที่เราสามารถมาแชร์ความรู้สึกร่วมกันได้ แต่ถูกตีความในในประสบการณ์หรืออะไรต่างๆตัวเองเนี่ยถือว่า Flow with the Flow นี่มันเป็นเพลงที่ ว่าเป็นของขวัญนะครับปีใหม่ของขวัญให้กับตัวเองด้วยของขวัญให้กับทุกคนด้วยให้เรามาเหมือนกับว่า
อืม
ผ่านช่วงเวลาไปด้วยกัน
คือเที่ยงคืนตรงคืนนี้เราก็จะได้ พร้อมกันเลยใช่ไหมครับทางไหนนะอะไรยังไง
ก็ทาง streaming platform ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะก็ฟังได้แบบ ครบทั้งแปดเพลงแต่ก็จะมีสองเพลงที่เป็นเพลงใหม่
อีกความภูมิใจหนึ่งพี่เบิร์ดใช่ไหมคุณไปขึ้นยังไงฮะคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเป็นไงตื่นเต้นไหม
ครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นเพราะว่า
อ่าฮะ
อ่า ผมว่าผมว่า
อุ้ยควันมาเลยนะ
โอ้โหดูดิเหมือนแบบซีนแบบถูกต้องพอดีเลย
ซีนไง
ครับก็ อ่า อุ้ยพอกำลังจะพูดปุ๊บควันหาย
อะไรวะล่ะ
ก็ผมผมว่าในฐานะศิลปินศิลปินไทยแล้วแล้วก็ผมว่าคนคนเกือบจะทุกทั้งประเทศอะผมว่าเราเราล้วน ต้องมีประสบการณ์หรือความรู้สึกร่วมกับศิลปินที่ชื่อเบิร์ดธงชัยในทางใดทางหนึ่งนะ อ่า ตั้งแต่ก่อนที่จะมีความคิดจะ รู้เรื่องจะเป็นศิลปินอีกผมว่าตั้งแต่เด็กๆเราก็โตมากับการฟังเพลงพี่เบิร์ดร้องเพลงพี่เบิร์ด สนุกไปกับเพลงพี่เบิร์ดมีความสุขไปกับไปกับผลงานและตัวตนของเขาเลยผมว่า พอเรามาเป็นศิลปินเราก็ได้เรียนรู้เราได้เห็นเส้นทางของเขาได้เห็นความเป็นมืออาชีพได้เห็นอะไรต่างๆหลายๆแง่มุมของเขาที่ที่มันก็ มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวผมเองแล้วก็ผมผมก็เชื่อว่าคนทั้งประเทศผมรู้สึกว่ามันเป็น เกียรติประวัติของของของเส้นทางการเป็นศิลปินแล้วกันว่าการวันหนึ่งได้มีโอกาสเป็น
อ่า อ่าฮะ
guest ให้กับคอนเสิร์ตที่เบิร์ดธงชัยแล้วก็หมายถึงว่ามีโอกาสร่วมร้องกัน แบบ เยอะประมาณหนึ่งเลยสำหรับผมผมรู้สึกว่าผมแบบดีใจมากแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากแล้วเราเหมือนว่าได้เรียนรู้วิธีการทำงานของเขาด้วยวิธีคิดของเขาแล้วก็หลายๆแง่มุมที่เราเห็นเขาในในในหลังเวทีผมว่ามันก็มันก็ inspire
ก็เหมือนเป็นไอดอลของเราเลยเนาะในด้านของศิลปินอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ตอนตอนภาพตอนเด็กๆนี่คือเราเคยเจอพี่เบิร์ดมาแล้วแล้วก็
ครับ
ใช่แล้วก็ตอนโตมา
ใช่ครับ ใช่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 
กลายเป็นนักร้องพูดมันความรู้สึก
ครับ ก็ก็รู้สึกรู้สึกว่ามันแบบมันก็ มันก็บังเอิญเหมือนกันเพราะจริงๆแล้วตอนที่ผมเจอพี่เบิร์ดตอนนั้นผมเจอที่ที่สิงคโปร์ตอนนั้นผมอายุแบบ น่าจะประมาณหกขวบเจ็ดขวบอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่า ถ่ายรูปกันไว้ทั้งครอบครัวแล้วก็เหมือนใส่กรอบไว้ใน ในบ้านเป็นรูปแบบ iconic ของที่บ้านเลยว่าใครมาที่บ้านก็จะเห็นรูปนี้ที่ผมกับอาม่าอากงกับป้ามาพี่น้องผมถ่ายกับพี่เบิร์ดที่ตรงบันไดที่สิงคโปร์
อ่าฮะ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเหมือนแบบความบังเอิญหรือเป็น destiny ในบางอย่างที่วันหนึ่งแบบเราก็มีโอกาสได้เป็นศิลปินแล้วเราก็มีโอกาสได้ วนกลับมาเจอพี่เบิร์ดอีกครั้งหนึ่งผมว่ามันก็ เจ๋งดีครับ
อ่าฮะไอ้ที่พี่เบิร์ดไม่เคยบอกเลยไหมความรู้สึกเรา
ไม่เลยครับไม่เลยครับ
ตอนที่คอนเสิร์ตแล้วอะเราเป็นไง
ไม่เลยผมผมว่าโอ้พี่เบิร์ดนี่เป็นคนที่ ข้างในเขาอ่ะ เหมือน มันมีไฟตลอดเวลาเหมือน เหมือนข้างในเขายังเป็นยังเป็นคนที่แบบยังเป็นวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลายังยังมีแรงที่แบบจะสนุกจะ entertain จะทำงานจะแบบเดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่สำคัญมากสำหรับการเป็นศิลปินหรือว่าการใช้ชีวิตหรือการที่เราเหมือนว่ามี แรงขับเคลื่อนอยู่ข้างในมีเป้าหมายมีแรงขับเคลื่อนแล้วก็มีมี มีไฟอยู่ในใจตลอดเวลา ตอนนี้ก็ หกสิบเจ็ดแล้วแต่ผมว่าข้างในเขาอย่างที่บอกว่า
วัยรุ่นมาก
มัน ความเป็นมืออาชีพของเขาความตื่นเต้นที่จะทำงานของเขาแล้วก็ว่าความรับผิดชอบต่างๆที่ไม่ต้องพูดถึงนะผมว่ามันเป็นมันเป็น ยิ่งเราได้ทำงานกับเขาอะเราได้ซึมซับพลังงานเราเรารู้สึกว่ามัน มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
พลังเสียงเขาเป็นไงนะได้ได้ลองแบบ
ผมว่าผมว่าเขายัง เขายังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่า มันเหมือนเพลง เพลงอะไรที่เราฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราเราได้มีโอกาสฟังเขาร้อง สดตอนที่แบบอยู่ในห้องซ้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน ฟังแล้วมันก็ขนลุกทุกครั้งเราก็รู้สึกว่าเขาก็ก็ก็เป็นคนที่เป็นศิลปิน ระดับตำนานที่แบบ คุณภาพก็ยังยังยังสุดยอด
ปีหน้าเราจะมีโอกาสได้เห็นแบบว่า collab ซิงเกิลให้เราได้เห็นด้วยนะแบบพิเศษในแก่พี่เบิร์ดไง
ก็
<laughs> อยาก
ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่กับโอกาสจริงๆแล้วผมว่ามีโอกาสได้ร้องกับพี่เบิร์ดเพลงหนึ่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วถือว่าสุดยอดแล้วถือว่าสุดยอด
อ่า happy แล้วเนาะ อ่าฮะสุดท้ายอยากให้ฝากกำลังใจกับน้ำท่วมหน่อยตอนใต้เพราะตอนนี้แบบรับอย่างหนัก
ก็ ถือว่าเป็นเป็นเหมือนเหมือนวาระแห่งชาติที่ที่ ในในในจังหวัดจังหวัดสงขลาหาดใหญ่อะไรเงี้ยมีการน้ำท่วมใหญ่แล้วก็ผมว่า จริงๆก็ขอให้ให้พี่น้องชาวไทยด้วยกันอะไรเงี้ยก็ขอให้ สู้ๆแล้วก็ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีแล้วก็อะไรที่ที่เราช่วยเหลือกันได้แล้วก็เราก็ ขออยากให้ทุกคนแบบช่วยเหลือกันแล้วก็ติดตามข่าวสารข้อมูลอย่างเงี้ยจากทางรัฐบาลหรือว่าจากทางการช่วยเหลืออะไรต่างๆก็ผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ที่เราช่วยอะไรกันได้แล้วก็แล้วก็คนไทยด้วยกันเราก็น่าจะยินดีที่ช่วยกันอยู่แล้ว
ขอบคุณมากค่ะพิเศษนิดนึง
ขอบคุณมากครับผม